Bard Dancer เป็นอาชีพที่เล่นได้หลาย build สำหรับ build นี้จะเป็น build สำหรับ support ฟาร์มแล้วก็สามารถเอาไปล่าบอสได้ด้วย ค่อนข้าง all around ครับสำหรับ build อื่นๆเดี๋ยวจะตามมาทีหลัง อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ ร้าน Z GoldTH บริการเติมเกมราคาถูก เติมได้ทุกแพ็คในเกม Ragnarok Origin เลือกใช้บริการได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage Line แอดและเว็บไซต์ แถมปลอดภัย 100%ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับ stat นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เราอัป Dex 99 และที่เหลือลง Strength นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาค่า ATK เยอะๆ Dex จะเป็น stat หลักนะครับ ได้ ATK เยอะมาก ส่วน Strength เนี่ยเราก็จะได้ ATK เหมือนกัน เพราะ Strength เป็น stat รองนะครับ แต่อาจจะได้น้อยกว่า Dex ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใส่ตัวเซต Tear Blessing ตรงนี้เราก็จะได้ ATK flat เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนคนที่สามารถบวกชุดผ้าคลุมรองเท้าได้ 15 แล้ว สามารถเลือกไปอัพ Int นะครับ และใส่เซต Master of Magic ก็ได้ ส่วนตัวผมยังไม่บวก 15 นะครับ พอลองแล้วเซต Master of Magic เนี่ยฮิวเบากว่านิดเดียว ถ้าบวก 15 หมดแล้วนะครับ ใส่การ์ดกระหลัด Awake 3 ดาว 2 ใบ แล้วก็ใส่เวลิต Awake 3 ดาว 2 ใบที่รองเท้า คิดว่าน่าจะฮิวแรงกว่าเซต Tear Blessing นะครับ ส่วน skill damage แรงกว่า Tear Blessing อยู่แล้วนะครับ ผมยังไม่บวก 15 เนาะ ผมก็จะอัพเป็น Dex Strength ครับ ส่วนในตอน war ถ้าเราต้องการความถึกขึ้น เราสามารถอัพเป็น Dex Vit ก็ได้ เพื่อเอาเลือดกับ P Defense M Defense ครับ ต่อมาที่สกิลของสายนี้นะครับ ในช่วง Archer ก็จะมีแค่สกิลเดียวก็คือสกิล Steady Focus อันนี้ เราจะใช้เพื่อเอาค่า Dex 10 หน่วยนะครับ เพื่อเพิ่ม ATK ส่วนสกิลที่เหลือก็อัพเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ พอเราเปลี่ยนมันเป็น Bard ปุ๊บเราจะไม่ได้ใช้สกิล Archer อะไรแล้ว สกิลที่เราต้องอัพนะครับก็คือสกิลนี้เป็น passive ที่ทำให้สกิลต่างๆมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้น 1 ครั้งตอนกดใช้ครับ อย่างเช่น Apple of Eden เนี่ยก็จะสามารถ heal เพิ่ม 1 ครั้งเท่ากับ 200% ATK เดี๋ยวผมลองกด heal นะครับ ฮิตแรกมันเด้งมา 54,000นะครับ แล้วค่อยเป็น 40,000 40,000 ไอ้ตรง 50,000 เนี่ยมันคือผลของเอฟเฟกตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้40,000 ก็จะเป็นตัว 150%ตัวนี้ประมาณนี้ครับ พอเอาข้างบน 5 เสร็จปุ๊บมาอัพ Encore 5 ต่อนะครับ สกิลนี้จะทำให้เราสามารถเล่นเพลงก่อนหน้านี้ได้ ซึ่งเลเวลและระยะเวลาของการเล่นเพลงก่อนหน้า จะขึ้นอยู่กับเลเวลสกิลของ Encore ครับ สกิลนี้ดีมากๆนะครับ ต้องอัพด้วยนะ มันจะสามารถทำให้เราเล่นเพลงได้ 2 อัน ถ้าเกิดเราไม่อัพ เวลาเราเปลี่ยนเพลง เพลงมันก็จะหายไปเลยนะครับ เล่นได้แค่เพลงเดียว Instrument Mastery นะครับ ได้ PTK 30 อันนี้อัพไปก็ได้ ต่อมาสกิล Blow Whistle นะครับ จะเพิ่ม Defense ทั้งหมด 70%ที่เลเวล 5 อันนี้อัพแค่เป็นทางผ่านมาสกิลนี้ก็ได้นะครับ อัพแค่เวล 3 ก็พอ เพราะว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันเพิ่ม Defense เป็นจำนวนที่เยอะเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเพิ่มอ่ะ มันเพิ่มตัว Own Defense ครับ ไม่ใช่ Equipment Defense ในหน้า Stat Detail ของเรานะครับ ตรง P Defense ตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี Base P Defense กับ Equipment P Defense ตัว Skill Blow Whistle เนี่ยมันจะเพิ่มแค่ Base P Defense ข้างบนนะครับสมมติผมกดใช้ เห็นได้ว่ามันเพิ่มแค่ข้างบนนะครับ ข้างล่างยังเท่าเดิมอยู่ สกิลนี้ก็เลยอัพแค่ทางผ่านก็พอครับสำหรับสกิล Unchained Serenade นะครับจะเป็นสกิลในการฟาร์มของเราทำ damage 500%นะครับเป็น AOE รอบตัวต่อมาสกิลนี้นะครับเป็นสกิล Eden Apple ก็คือสกิล heal นั่นแหละอัพเต็มไปเลยนะครับอันนี้จะเอาไว้ใช้ตอนล่าบอสก็เป็นสกิลหลักในการ heal นั่นแหละ heal ทั้งหมด 50%นะครับ skill นี้ยิ่งจำนวนคนเยอะมันจะยิ่งหารนะครับ heal จะเบาลง ถ้าอยู่คนเดียวจะแรงที่สุดนะครับ 2-3 คนก็จะเบาลงมา แล้วก็ 3 คนขึ้นไปเนี่ยจะเบาที่สุดครับ แต่เบาที่สุดเนี่ยก็คือ 100%นะไม่ได้โดนหักอะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราฮิว1คนความแรงจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พอเรามาอยู่ที่ 2 คน มันจะเหลือ 30,000 แล้วนะครับ 3 คนก็ยังเหลือ 30,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนเยอะขึ้นกว่านี้ มันจะเหลือ 20,000 แล้วนะครับ อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะ สามารถฮิวคนนอกตี้ได้อย่างที่เห็นเลยนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงจะเห็น skill ข้างล่างตรงนี้นะครับ skill Fantasy Music อันนี้จะเป็น passive ทุกๆครั้งที่เราเล่นเพลงแบบโซโล่นะครับ เราจะได้ตัวโน้ตมา 1 อัน ซึ่งแต่ละตัวโน้ตเนี่ยมันจะได้ P damage 5%แล้วก็ฮิวมากขึ้น 5%ครับ stack ได้สูงสุด 5 ครั้ง ก็คือได้อย่างละ 25%นั่นเองครับ อันนี้ก็ต้องอัพเต็มนะทำให้ฮิวแรงขึ้น damage แรงขึ้นครับ skill นี้นะครับก็คือ skill บากิอัพเต็มเหมือนกันจะช่วยลด global cooldown ลง 20%สำหรับอาชีพที่มี global cooldown นะครับอย่างเช่น Wizard ก็จะชอบ skill นี้มากๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น skill buff attack speed ให้กับคนที่ยืนอยู่ในวง แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าสายตีธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำ attack speed ไว้ที่ 500%อยู่แล้ว buff ตัวนี้ก็เลยจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมเลยไม่อัพนะ ต่อมาใน High Class นะครับ skill ชุบอัพไว้ 1 ต้องมีอยู่แล้วเนาะชุบมาเลือดเหลือ 20%นะครับ skill Puppet Master อันนี้ก็จะ buff all stat ให้กับปาร์ตี้แต่ว่าเราก็จะเสีย stat จำนวนนั้นด้วย ซึ่งอันนี้ถ้าใส่เฟืองเราก็จะไม่เสีย stat นะครับ Music Mastery อันนี้เราจะได้ P damage 20%แล้วก็ลด global cooldown ลง 10%อัพไปด้วยนะครับ เอาไว้ฟาร์ม skill ตีกอง อันนี้จะได้ ATK 100 กับ MATK 100 แล้วก็ Equipment P Defense M Defense 10%ครับ แต่ว่า buff นี้จะทับกับ Assumptio ของพระจะได้ Equipment P Defense M Defense 100%แต่ว่าจะไม่ได้ ATK MATK นะครับ สมมุติว่าเวลาล่าบอส ถ้าตีเรามี Bard หรือ Dancer กับพระก็ให้ตกลงกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าตีบอสเวลน้อย ไม่ต้องการความถึกนะครับ ก็ให้เราใช้ตีกอง ตัว Equipment P Defense M Defense นะครับ อันนี้จะเพิ่มได้เยอะกว่า เพราะว่าตัวคูณมันเยอะนะครับ อย่างเช่น 1925 เนี่ยเยอะมากนะ skill นี้ก็อัพเต็ม 10 นะครับ เลื่อนลงมาอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมี skill Final Rhapsody อันนี้จะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ skill ตัวโน้ตเราเก็บครบ 5 stack นะครับ พอครบ 5 stack ปุ๊บ skill นี้ก็จะสามารถใช้งานได้ cooldown อยู่ 5 วินาที global cooldown 2 วินาทีนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยไม่เหมือนของไต้หวันนะครับ ของไต้หวันใน cooldown 3 วินาที global cooldown 1 วินาที ก็เป็น skill ที่ damage เยอะนะครับพันกว่าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ช่วยเติม damage ตอนตีบอสได้ครับ จากนั้นแต้มที่เหลือเนี่ยเราจะไปอัพอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับสำหรับ skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาของสวมใส่นะครับ คนที่ยังไม่ถึงเวล 90 ตัวอาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเล่นเป็นกีตาร์ไฟไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้สามารถฟาร์มได้ แล้วก็สามารถ heal ได้เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่เวล 90 แล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เนาะ เวลาที่ต้องการ sup ต้องการ heal แรงๆ ก็ไปใส่ตัวกีตาร์ heal นะครับ เวลาฟาร์มแล้วก็ใช้กีตาร์ไฟ ประมาณนี้ครับสำหรับชุดก็แนะนำเป็นชุด Tear Blessing นะ ตามที่ได้บอกตอนแรกนะครับว่าถ้าเรายังไม่สามารถบวก 15 ได้ ก็ใส่ Tear Blessing ไปก่อนนะครับ เพราะว่า Master of Magic เนี่ยมัน heal เบากว่านิดนึง ถ้าบวก 15 หมดแล้วนะครับ ก็สามารถใช้เซตนี้ได้เลยนะ heal แรงกว่า skill แรงกว่าครับ ส่วนเวลา war ถ้าต้องการความถึกนะครับ สามารถใส่เซตโกบิเนได้ แล้วแต่เลือกนะครับสำหรับประดับเวล65 นะครับ แนะนำเป็น glove 2ลูกเพราะว่าจะได้ค่า DEX นะครับ แล้วก็ได้ ATK จาก DEX ด้วยทำให้เรา heal แรงขึ้นนะครับ ส่วนตอน 85 เราสามารถใส่ได้ 2 อัน ก็คือตัวไนโรสแล้วก็ตัว Golden Foot Ring ครับ หรือว่าแหวนดอปเปลตัวนี้ก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะครับ ได้ heal ตัวเองแรงขึ้น ได้ P reduction ด้วย ส่วนไนโรสเนี่ยจะได้ ATK ล้วนๆนะครับทำให้เรา heal แรงขึ้น damage ดีขึ้น แล้วแต่เลือกเลย ส่วนตัวมี 2 วงก็ใส่ 2 วงนะครับ เป็นแบบไฮบริดต่อมาที่ระดับ 95 นะครับ ก็จะมี 2 เซต เซตที่เป็น Dark Knight Glove คู่กับเข็มขัด อันนี้เราจะได้ความถึกขึ้น ได้เลือดเยอะขึ้น ได้ P Reduction เซตเอฟเฟกก็จะทำให้เราได้ Damage Reduction แล้วก็ heal ตัวเองแรงขึ้นด้วย อันนี้จะเน้นถึกไปเลยนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซต Emblem คู่กับ Dark Knight Glove อันนี้เราจะได้ ATK ที่เยอะขึ้น แล้วก็ได้ skill damage ที่มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา heal แรงขึ้นด้วย แต่ก็จะแลกกับการที่ตัวบางลงครับสำหรับชุดแฟชั่นผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Rabbit Ear Hat เพราะว่ามันจะได้ ATK ที่เยอะมาก อย่างเช่นตอนนี้ตัวผมเวล 90 เนี่ยผมก็จะได้ ATK ทั้งหมด 3.6%ปากก็จะเป็นไปแมวนะครับครอบคลุมที่สุดแล้ว ในส่วนของหน้านะครับ คนที่จะเล่นเป็นสาย heal แรงๆ ใส่เป็นพาสเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ ได้เลือด 5%ได้ healing done 5%ด้วย หรือใครที่อยากจะวิ่งไวๆ สามารถใช้หน้าเทพได้ ซึ่งไอตัวหน้าเทพเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเหมือนกับตัวหมวก Battle Pass อันนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ถึงแม้มันจะบอกว่าการโจมตีของเรามีโอกาสทำให้เราไล่ increase agility แต่จริงๆเราไม่ต้องโจมตีนะครับ เรา heal อย่างเดียวก็ได้ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เห็นไหม เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะ เพราะฉะนั้นใครอยากวิ่งเร็วก็สามารถแลกหน้าเทพได้นะครับ ได้เลือด 5%ด้วย ส่วนหลังสำหรับสาย heal จะเป็น Gravity Gift ได้ Healing Done 5%หรือว่าจะเอาถึกก็สามารถใช้ตัวไข่กระทะได้ ได้ Reduction ถึง 4%แล้วก็ได้วิ่งเร็วด้วยนะครับสำหรับชุดก็จะแนะนำเป็นชุดวัว เพราะว่าได้ heal แรงขึ้นได้ ATK ด้วย แล้วก็มีโอกาสไล่ Endure ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้แลกมานะรอบที่แล้วลืมสำหรับคนที่ไม่ได้แลกมานะครับ ก็หาชุดที่มันบวก ATK อย่างเช่นชุดล่าสุดก็ได้นะครับ หรือว่าชุด Autumn Leaf แต่ว่าชุดที่ stat ครอบคลุมมากๆนะครับ ก็จะเป็นตัวชุด Phantom อันนี้ก็จะได้ ATK ได้ All Stat ได้เลือด ได้ Reduction อันนี้ก็จะดีมากๆเลยสำหรับของสวมใส่ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาเรื่องของการ์ดนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยเวลาฟาร์มผมจะใช้ขนาดเผ่าปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลา sup ที่ต้องการ heal ผมจะใส่เป็นการ์ดมด3ดาว1ใบ แล้วก็ golem 3ดาว1ใบครับ เราจะเลือกใส่เป็นการ์ดมด3ดาว2ใบเลยก็ได้ แต่ว่าผมเคยทำ golem มาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากทิ้ง ก็เลยใส่เป็นอย่างนี้ไปครับ ส่วนการ์ดชุดผมใส่เป็นการ์ดโครนทัส3ดาว ได้เลือดได้ P Defense and Defense แล้วก็เกราะไม่โดนทำลายด้วย การ์ดผ้าคลุมแล้วแต่นะครับ การ์ดรองเท้าผมใส่เป็นตีบัคเมล เพราะว่าเวก3ดาวเนี่ยมันได้ P Damage M Damage Reduction 3% 2ใบก็เป็น 6%ครับ แต่สำหรับคนที่เล่นเซต Master of Magic ทำเบลิตไปเลยนะครับ3ดาว2ใบ ได้เลือดได้มา SP การ์ดประดับผมจะมีโยกเยก3ดาว2ใบ แล้วก็การ์ดทาโร่3ดาว2ใบ อันนี้ทำมาตั้งแต่เป็นแอสโซนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ใครที่ต้องการ heal แรงนะครับ สามารถใส่เป็นวิตาต้าได้นะ อันนี้เวลา awake จะได้ healing done เพิ่ม ก็จะ heal แรงนะครับ ส่วนการ์ดทางเลือกที่เพิ่มความถึกก็จะเป็นการ์ดเขียวตัวนี้นะครับโปโปลิง3ดาวได้ damage reduction 3%แล้วก็ Wormtail นะครับได้ 2%แล้วก็ได้ DEX 3อันนี้แล้วแต่เลือกนะครับสำหรับการ์ดส่วนหัวใส่ได้ 2 ใบแล้วนะครับ หนึ่งใบที่ต้องใส่นะครับผมแนะนำเป็นมาดุกเอาไว้กันใบนะครับเราเป็นตัวใช้ skill ถ้าเราโดนใบเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยครับส่วนอีกใบหนึ่งคนที่เล่นเซต Master of Magic ก็ทำกระดาษ3ดาวไปเลย แต่ส่วนตัวผมใช้เซต Tear Blessing ก็เลยใส่แค่การ์ดแคมครับสำหรับการ์ดก็จะมีประมาณนี้ครับต่อมาออฟแมวนะครับ แนะนำว่าให้ทำ2 preset ก็จะมีทั้ง preset ฟาร์มแล้วก็ preset PVP preset ฟาร์มเราจะหาออฟ Legendary Bow ทั้งอาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะครับ ซึ่งเคยมีคนสงสัยเนาะว่า Legendary Bow หรือว่า Fighting Spirit อันไหนมันจะแรงกว่านะครับ เป็นระยะใกล้หรือระยะไกลเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราเริ่มด้วยตัว Legendary Bow ก่อนเนาะเราก็จะใช้ skill ฟาร์มอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ตัวโน้ตตรงนี้หมดไปก่อนเนาะเราจะได้ดู damage pure ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อยู่ที่ประมาณ 111,000 ถึง 116,000 นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัว Fighting Spirit นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวออฟลองเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ อันนี้มี PATK Flat แล้วก็เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว Legendary Bow ก็จะเป็น PATK เปอร์เซ็นต์กับ MATK นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า Fighting Spirit Damage จะเป็นยังไงเนาะ เหมือนเดิมนะครับ เราจะปล่อยให้ตัวโน้ตหมดไปก่อน ค่อยดู damage ครับ อ่ะ มาดู damage กันนะครับ จะเห็นได้ว่า damage มันตกไปเหลือ 100,000 นะครับ เห็นไหม100,000แล้วนะครับ ตอนที่เป็น Legendary Bow เนี่ยยังเป็น 110,000 อยู่เลย ไม่ค่อยตกมาเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลข 10 พอเป็น Fighting Spirit ปุ๊บเหลือ 10 เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวโจมตีระยะไกลเนาะใช้ Legendary Bow นะครับ ก็พยายามหา Legendary Bow แล้วก็ห้อย PATK เปอร์เซ็นต์เอาไว้นะครับสำหรับ preset ที่2เนี่ยผมจะหาไว้เป็น PATK เปอร์เซ็นต์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ stat อะไรก็ได้ที่บวก ATK ถ้าได้ PATK เปอร์เซ็นต์3ช่องเลยก็จะดีที่สุดนะครับ preset นี้เนี่ยที่ทำเอาไว้มันจะทำให้เรา heal แรงขึ้น เพราะว่าตัว P damage ไม่ได้ส่งผลกับการ heal นะครับ ตัว ATK เท่านั้นที่จะส่งผลกับการ heal ผมก็เลยสร้างไว้ทั้งหมด2 preset ครับ แต่ทีนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันเปลืองไม่อยากจะทำ2 preset เปลืองเหรียญออฟแมวผมแนะนำว่าให้เราทำเป็น PATK เปอร์เซ็นต์ไปเลยก็ได้ครับ ถึงแม้ว่า damage มันจะเบากว่านิดนึง แต่ว่าตัว Bard Dance เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้เป็นตัว damage หลักอยู่แล้ว เวลาฟาร์มก็ฟาร์มง่ายอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ตัว damage เยอะขนาดนั้นทำ ATK เปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ จบๆ ได้เหมือนกันสำหรับหมวกกันหลังนะครับ ให้หา Duel ได้ PATK เปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมยังหาไม่ได้นะครับ ในส่วนหน้ากับส่วนปากนะครับ ให้หาตัว Crit Defense ไว้ก็ได้ เวลา PVP จะได้ไม่โดนคีเยอะนะครับ หรือว่าเราจะหา Sharp Battle เพื่อเอาไว้เล่นใน PVE ก็ได้เช่นกันครับสำหรับชุดผ้าคลุมรองเท้าก็เหมือนกันนะ อยู่ที่ชอบเลยนะครับว่าชอบถึกแบบไหน สามารถหาได้เลยนะครับออฟแมวก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาเฟืองนะครับ เฟืองหลักๆที่สำคัญของ Bard Dance จะมีทั้งหมดประมาณ 4 อัน ก็เลือกใช้งานดูนะครับ อันแรกจะเป็นตัว Eden Gift ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ skill heal ของเรา heal แรงขึ้น ถ้าเป้าหมายเนี่ยเลือดมากกว่า 50%จะ heal แรงขึ้น 6%แต่ถ้าเป้าหมายเลือดต่ำกว่า 50%จะ heal แรงขึ้นไปอีกเป็น 12%นะครับ อันนี้ก็ทำให้เรา heal แรงมากๆเลยนะ ใช้ได้ดีใน PVP scene นะครับ เพราะว่าใน PVP heal มันจะน้อยลง อันนี้ก็จะมาช่วย boost ได้ครับ ต่อมาก็คือเฟืองบากินะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นบากิ Poem อันนี้เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Magic String skill นี้จะทำให้บากิของเราเนี่ย คนที่มายืนข้างในทำ damage มากขึ้นนะครับ เป็น skill damage นะ ไม่เกี่ยวกับ normal attack นะครับทำให้นอกจากบากิจะลด global cooldown แล้ว ยังทำให้ skill damage แรงขึ้นด้วย เฟืองที่ 3 นะครับ ก็คือเฟือง Puppet Heart อันนี้จะทำให้ skill Puppet Master ที่ให้ all stat กับเพื่อน เพื่อนเราจะได้ stat มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเราจะไม่โดนลด stat ด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ อย่างเช่นที่เลเวล3เนี่ยได้เพิ่มขึ้น 30%เพื่อนก็จะได้ all stat เป็น 13 หน่วยครับ สุดท้ายก็จะเป็นเฟือง Sonic Protection ก็คือเวลาที่เราใช้ skill เต้น ไม่ว่าจะเป็นเต้นคู่หรือว่าเต้นเดี่ยว เราจะถึกขึ้นนะครับ โดน damage เบาลง 8%สำหรับเฟืองแดงที่เป็น skill ใหม่ของ Bard Dance นะครับ อันที่เราควรที่จะหาไว้เลย ก็คือตัว Fantasy Concerto ครับ ตัวนี้จะทำให้ตัวโน้ตจาก Fantasy Music ของเราได้ P damage เพิ่มขึ้น 3%แล้วก็ Healing เพิ่มขึ้นอีก 4%ด้วย แล้วก็เวลาที่เราใช้ skill เต้น เราจะได้ตัวโน้ตเป็น 2 อันนะครับ อันนี้ก็พยายามหาไว้นะ ส่วน skill Rhapsody Finale นะครับ มันจะทำให้ skill Final Rhapsody ของเราเนี่ย cooldown ลดลง 3 วินาที แล้วก็ตอนที่เราเต้นอยู่ตัว skill Final Rhapsody จะแรงขึ้น 15%ด้วย อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ดีขนาดนั้น ตัว Final Rhapsody เนี่ยมันจะ cooldown 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ global cooldown อยู่ที่ 2 วินาที ใส่เฟืองเข้าไปปุ๊บ cooldown ก็เหลือ 2 วินาที เท่ากับ global cooldown เลย เท่ากับว่าเราจะสามารถใช้ skill นี้ได้ทุก 2 วินาที ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันกว่าจะปล่อย skill ได้ครั้งหนึ่ง อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า skill นี้เป็น skill เดียวเลยที่ไม่เหมือนของไต้หวัน ก็คือ skill อื่นเนี่ยได้ buff เหมือนของไต้หวันเป๊ะเลย แต่มีแค่ skill นี้ skill เดียวนะครับที่ cooldown ยังเป็น 5 วิอยู่ ของไต้หวันเนี่ย cooldown มันจะเป็น 3 วิ global 1 วิ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเรามันเป็นเหมือนไต้หวัน Final Rhapsody จะไม่มี cooldown นะครับ จะติดแค่ global cooldown แค่ 1 วินาทีเท่านั้น มันจะน่าเล่นขึ้นครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ดีขนาดนั้นครับสำหรับเฟืองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาขนนกนะครับผมก็จะใส่เป็นสีทองหนึ่งม่วง แบบนี้เลยนะครับ อัพขั้นง่ายดี ส่วนสีดำก็ใส่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยผมจะใส่เป็นตัว order ได้ reduction เป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อเอามา combo กับเซต stat ตรงนี้นะครับ stat หลักก็จะเป็นตัว DEX นะสำหรับช่องโจมตีครับ ก็ priority หลักก็จะอยู่ที่ขนนกป้องกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องการความถึกเพื่อยืนซับได้นานๆ แต่ว่าขนนกแดงก็อย่าทิ้งนะครับ เพราะว่ามันได้ ATK แล้วก็ได้ค่าเจาะเกราะด้วยนะครับเอาไว้ฟาร์มประมาณนี้ครับ ในส่วนของ rune นะครับ rune อาชีพที่ผมแนะนำจะเป็น rune ตัวนี้นะครับ rune ที่เป็น rune heal อย่างเดียว ตัวนี้เวลาที่เรา heal คนที่โดน heal จะได้รับ buff Poetic นะครับ ก็คือมันจะรีเลือดเท่ากับ 30% ของ Bard ATK เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเอง ส่วนตัว rune อาชีพอีกอันหนึ่งก็คือ Note Rampage อันนี้พอเราเข้าการต่อสู้ปุ๊บ เราจะได้ Fantasy Music 5 stack เลย แล้วพอเราใช้ skill Final Rhapsody ปุ๊บ พวก cooldown ของ skill Apple skill บากิ skill ต่างๆของเราเนี่ย cooldown จะลดลงนะครับเป็นเวลา 5 วินาที แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้มันจะเกิดทุกๆ 15 วินะครับ ซึ่งพอเราอัพไปสูงๆไป มันอาจจะได้ตัว damage เพิ่มขึ้น ได้ heal มากขึ้น แต่ก็ระยะเวลา 5 วินาที ซึ่งส่วนตัวมองว่าตัว heal อย่างเดียวเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันได้ตลอด ผมเลยเชียร์เป็นตัวนี้มากกว่านะ ส่วนเวลาฟาร์มเราก็จะใส่เป็น rune Berserk นะครับ เพราะว่าเราทำ damage พอเก็บ stack ครบ เราก็จะได้ ATK เพิ่ม ที่เหลือก็จะเป็น rune ถึกนะครับ อย่างเช่น rune โล่ rune Brave Heart rune Immortal Body อันนี้ถ้าเกิดเลเวล3เนี่ยมันจะได้ healing done เพิ่มขึ้นด้วย ก็ควรที่จะอัพนะครับ ตัว Silent Escape หรือว่า Sweet Breakout ก็ทำได้เช่นกันสำหรับ rune ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการฟาร์มนะครับ เราจะ set skill auto แค่ skill buff อันนี้นะครับ Steady Focus กับการตีกลอง เพื่อเพิ่ม ATK ของเรา แล้วก็จะมี skill เพลง Unchained Serenade กับ skill Final Rhapsody นะครับ เราจะไม่ใส่ skill heal นะ เพราะว่ามันจะเปลือง SP damage เราค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ ปิดมอนเร็วอยู่แล้ว เวลาฟาร์มเราก็จะใช้ตัวกีตาร์ไฟตัวนี้นะครับสมมติผมจะไปฟาร์ม Dark Flame นี่นะครับ เห็นไหมว่าก็ปิดมอนเร็วอยู่นะอ่ะพอเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ มันก็จะปิดมอนค่อนข้างเร็ว ตายแล้วนะครับ เห็นไหม แล้วก็ skill Final Rhapsody อันนี้นะครับ เราจะต้องยืนใกล้ๆ monster มันถึงจะใช้งานให้นะครับ เห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดผมยืนไกลๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีดให้เลยนะ ถ้าเกิดผมไปยืนจูบๆเลยปุ๊บ อ่ะเลขเหลืองขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ เราจะต้องยืนใกล้พอสมควรนะ มันถึงจะใช้ skill ให้นะครับสำหรับคนที่ยืนไม่ไหวนะครับ หรือว่า damage น้อย ปิดมอนช้า โดนมอนตีนะครับ ถ้าเกิดจะตายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราใส่ skill heal ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ใส่ไว้ที่เลเวล1ก็พอ เพราะว่าตัว skill เลเวลเนี่ยมันส่งผลกับการใช้ SP ด้วย อย่างเช่นเวล1เนี่ยมันจะใช้แค่ 20 แต่ถ้าเกิดเวล10มันจะใช้ถึง 65 ต่อการกดครั้งหนึ่งเลยนะครับ คือ skill เพลงเนี่ยมันจะกด 1 ครั้งใช้ SP ตามนี้ แล้วก็ต่อวินาทีเนี่ยมันจะเสียตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับมาเป็นเวล1มันจะเหลือแค่ 20 เท่านั้นครับ พอเต้นสลับกับตัว damage ก็จะช่วยประหยัดเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ ทางที่ดีผมก็ไม่อยากให้ใส่นะ ส่วนเวลาตีบอสนะครับ auto skill ที่เราใช้ เราจะใส่ตัว Puppet Master ตัวนี้เข้าไปด้วย เพราะว่าเราต้องให้ all stat กับเพื่อนนะครับ แล้วก็จะแนะนำ2 skill นะครับ ก็คือ skill damage กับ skill heal ใส่แบบนี้นะครับ เอา heal ไว้ที่หลังนะ แต่สำหรับคนที่มี wizard นะครับ ก็ให้เราใช้ตัวบากิด้วย ใช้บากิกับ heal ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้บากิ2วงเลยก็ได้ ถ้าเกิดในตี้เรามีพาด้วยนะครับ แต่สำหรับตี้ผมไม่มี wizard ผมก็ใช้เป็นตัว damage นะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังสำหรับเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ ก็คือมันสามารถ heal นอกตี้ได้ heal ทุกคนเลยนะครับ แต่ไม่ heal ตัวเอง เห็นไหมมันไม่ heal ตัวเองนะครับ มันไป heal คนอื่นหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ยืนตีบอสพยายามยืนใกล้ๆปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ heal ให้โดนปาร์ตี้ ให้เลข heal มันขึ้นก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเลข heal มันจะไป heal นอกตีหมด ทำมาทำไมไม่เข้าใจวะ แล้วเราก็เล่น 2 เพลงนะครับ ก็คือตัว damage กับ heal วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสามารถยืนติดบอสได้หน่อย skill Final Rhapsody ก็จะใช้งานด้วย แต่ถ้าเรายืนติดบอสแล้ว heal ไม่โดนเพื่อน เราก็จะสามารถใช้ได้แค่ 2 skill นี้ครับ แต้ม heal ก็จะสูงมากๆนะสำหรับตัว Bard Dance เพราะว่ามัน heal นอกตี้แบบนี้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Bard Dance สาย support ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย